โอเค และสำหรับข้อนี้นะคะ หนูจะเห็นได้เลยว่าจาก choice ที่ให้มาเนี่ย ข้อนี้เนี่ย อาจจะดูเหมือนกับเอ้ยเป็น vocab หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะจะเห็นได้ว่าใน choice เนี่ยเป็นคำที่อยู่ในรูปที่คล้ายกัน แต่เพียงว่ามันเนี่ยอยู่ในรูปที่มันแตกต่างกันเนาะ แต่มีความคล้ายกันในตัวของ choice หรือในส่วนของตัวเลือก เพราะฉะนั้นแปลว่าข้อนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าข้อสอบกำลังวัด grammar ของเรา และเป็นการวัดการใช้ other the others another นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะต้องมาดูกันว่าการใช้ในข้อนี้มันใช้อย่างไรเนาะ เรามาดูตัวโจทย์ก่อนลูก If you want this pen ถ้าเกิดคุณต้องการปากกาแท่งนี้ sorry if you don't want this pen หากคุณไม่ต้องการปากกาแท่งนี้ take อะไร ก็คือให้เอาหรือให้ใช้จุดๆ There are some left in the box. There are เนี่ยแปลว่ามี มันมี some some อะไร some ในที่นี้คือ some อะไร ก็คือ some pen ยังมีปากกาเนี่ยเหลืออยู่ในกล่องอีกเนาะเพราะฉะนั้น if don't หากไม่ต้องการปากกาเหล่านี้เนี่ย ก็ยังคงมีปากกาบางปากกาอีกจำนวนหนึ่งอะเหลืออยู่ในกล่องเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเติมอะไร ตรงนี้ต้องเติมอะไร ที่เรามาดูกันลูก the other others another เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับไม่ยากเนาะอาจจะดูเหมือนกับไม่ยาก แต่จริงๆแล้วมันมีกฎการใช้ของมันอยู่นะลูกนะ เรามาดูตัวแรกลูก another another เนี่ยจะต้องตามหลังด้วยนามที่เป็นเอกพจน์ลูกคำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีหนึ่งเดียว โดยเวลามันแปลเนี่ย มันจะแปลว่า อีกอันหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ใช้ในกรณีที่เราใช้บอกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไปเรื่อยๆนะเนาะใช้กรณีที่เราเหมือนกับว่าต้องกรณีที่เราบ่งบอกว่ามันยังมีอีกชิ้นหนึ่งอีกอันหนึ่งไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือใช้กับ another นะคะ อีกอันหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเนาะส่วน2คือ others others แบบแรกนะคะ others แบบแรกเป็น other ที่ตามด้วย มันจะมี other เฉยๆ กับ other ที่มี s ถ้าเกิดไม่มี s เนี่ยจะต้องเป็น other ที่มีนามพหูพจน์ตามหลัง แต่ถ้าเกิด other ที่เติม s เนี่ยแปลว่าไม่ต้องมีนามตามหลังแล้ว โดย ทั้งสองตัวนี้จะแปลว่า ที่เหลือ อยู่ โดยอันนี้จะเป็นที่เหลืออยู่แบบมากกว่าหนึ่งคือเหลืออยู่มากกว่าหนึ่งเนาะอื่นๆเนาะพูดง่ายๆก็คืออื่นๆ ที่เหลืออยู่นะอื่นๆโดยที่แบบเหลืออยู่มากกว่าหนึ่งนะคะถ้าจะใส่คำนามตามหลังก็ใช้ other ตัวบน แต่ถ้าเกิดหนูไม่อยากใส่คำนามตามหลังแล้วเนาะหมายถึง other คือสิ่งอื่นๆที่เหลืออยู่อื่นๆเนี่ยจะใช้ข้างล่างโดยมีอยู่มากกว่าหนึ่งแต่ไม่รู้จำนวนนะคะเราไม่รู้จำนวนทั้งหมดแต่ถ้าเกิดใช้ the other แบบนี้ the other อันนี้เนาะหรือ the others แบบนี้ อันนี้ตามด้วย noun จะเป็น noun เอกก็ได้ จะเป็น noun พหูก็ได้นะคะแต่อันนี้จะต้องไม่มีนามตามหลังอันนี้ก็จะแปลว่าที่เหลืออยู่กี่ชิ้นหรืออันหรือคนหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยจะเหลืออยู่หนึ่งก็ได้หรือมากกว่าหนึ่งก็ได้แต่เราจะต้องรู้จำนวนอันนี้ไฮไลท์เลยลูกว่า the other ตรงเนี้ยหนูจะต้องรู้จำนวน the other เพราะอะไรเพราะมันมีคำว่า the อยู่ the จะเป็นการชี้เฉพาะเป็นการเจาะจงลงไปนั่นแปลว่าอีอื่นๆที่เขาหมายถึงเนี่ยอื่นๆที่เขาต้องหมายถึงเนี่ยเป็นอื่นๆที่รู้จำนวนทั้งหมดหรือเจาะจงไปเลยว่าเหลืออีกเท่าไหร่จะเหลือ1ชิ้นก็ใช้เป็น the other one the other pen the other car แต่ถ้าจะมีเยอะก็เป็น the other cars the other pens เนาะก็คือเป็นนามพหูหรือเป็นนามเอกก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเหลือเท่าไหร่ถ้าเหลือหนึ่งก็เป็นนามเอกพจน์ถ้าเหลือมากกว่าหนึ่งก็เป็นพหูพจน์แต่ใช้ในกรณีที่เรารู้ว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่เนาะรู้จำนวนที่เหลือตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรารู้ปากกาทั้งหมด เนาะเรารู้ปากกาทั้งหมด เรารู้ว่ามีปากกา 3 แท่ง ปากกาแท่งแรกสีเขียว the first pen is green อีกแท่งหนึ่งก็ใช้คำว่า another pen is blue the other pen is black ทำไมเราถึงใช้ the other เพราะเรารู้แล้วว่าปากกามี 3 แท่ง แท่งหนึ่งสีเขียว แท่งหนึ่งสีฟ้า แท่งหนึ่งสีดำ ก็ระบุจำนวนไปได้เลย แต่ถ้าเกิดครูบอกว่า there are many pen มีปากกาเยอะมาก the first pen is black another pen is blue แต่ที่เหลือเราไม่รู้จำนวน ก็ใช้เป็น other pen are green ปากกาที่เหลือสีเขียว โดยที่เราไม่รู้จำนวน ก็ใช้ the other ไม่ได้ ก็ต้องใช้เป็น other เฉยๆแทน แล้วก็ตามด้วยนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้น other อะลูก ในเมื่อเราไม่รู้จำนวนของมัน เราไม่สามารถใส่ the ได้ เราจะใส่ the ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้จำนวนที่เหลือเท่านั้นนะคะ the other ตามด้วยนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิด other ต้องมากกว่าหนึ่งแน่นอน เพราะเราไม่รู้จำนวนของมัน ว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ get สมิดะไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ลูก ถ้าคุณไม่ต้องการปากกาแท่งนี้ แปลว่าเอาแท่งไหนลูก ก็ต้องเอาจริงๆมันสามารถเราเอาอีกแท่งหนึ่งก็ได้ take another ก็ได้ถูกไหมลูก take another pen แต่ในโจทย์ข้างหลังมันบอกว่า there are some left in the box แปลว่ามันมีปากกาเหลืออยู่หลายหลายแบบ หลายอะไรลูก หลายอันเลยเนาะ ก็คือหลายหลายหลายปากกาเลยที่อยู่ในกล่องอะแปลว่าเขาก็ต้อง เอาอันไหนมาก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้จำนวนหรืออะไรถูกไหมลูก และข้อนี้เนี่ยไม่มีนามตามหลังเนาะ ไม่มีนามตามหลัง เนี่ยไม่มีนามตามหลังมาให้ แปลว่าข้อนี้เราก็ต้องเลือก choice ที่มันไม่มีนามตามหลังมาให้นะคะ ซึ่ง another ไม่ได้ เพราะ another ก็ต้องตามด้วยนามเอกพจน์ถูกไหมลูก the other the other ก็ต้องด้วยตามด้วยนาม ใช่ไหมลูก อ่ะเพราะฉะนั้นตัด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อที่ 2 เลยลูก take others ก็คือเลือกปากกาอันอื่นๆ other อันนี้มาจาก other อะไร other pens นั่นเอง ถูกไหมลูก ปากกาแท่งอื่นๆ นั่นเอง ถูกไหมลูก one another แปลว่าซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คือซึ่งกันและกัน ก็จะไม่ใช่อันนี้เนาะ เพราะฉะนั้น another แปลว่าอีกอันหนึ่ง other กับ others ใช้กับส่วนที่เหลือโดยที่เราไม่รู้จำนวนทั้งหมด แต่ถ้า the other กับ the other เติม s แปลว่าส่วนที่เหลือแต่เป็นส่วนที่เหลือแบบเรานับจำนวนได้ เรารู้จำนวนนั้นนั่นเอง โอเค นี่คือการใช้ another other และ the other จำให้ดีๆนะคะ